แคมป์ผี มรณะ เสียงของน้ำตกไหลลงจากยอดเขา พร้อมกับกลิ่นอายของธรรมชาติทำให้หญิงสาวอย่างน้ำรู้สึกดีไม่น้อยเลย กับการเข้ามาตั้งแคมป์ในเขตป่าอุทยานแห่งนี้ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลอยู่ห่างๆ แต่เจ้าตัวนั้นกลับไม่ได้รู้สึกต้องการเลยแม้แต่น้อย เพราะคิดว่าไม่มีความเป็นส่วนตัว คุณครับ อย่าไปไหนไกลนะครับ มันอันตราย เจ้าหน้าที่หนุ่มในชุดลายพรางคนหนึ่งพูด นั่นคงไม่ใช่ใคร นอกจากหัวหน้าชุดรักษาการของอุทยานแห่งนี้ พุทธิชัยนั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าน้ำนั้นจะหาสนใจไม่ เธอยังคงหยิบกล้องถ่ายรูป เลือกโลเคชั่นสวยๆ และดื่มด่ำไปกับธรรมชาติแห่งนี้ มันมีอะไรเหรอคะ คุณทหาร ป่าก็มีแค่ป่าแล้วก็สัตว์ ถ้าสัตว์มาคุณก็ยิงก็พอ ไม่เห็นมีอะไรต้องน่ากลัว พุทธิชัยได้ยินแบบนั้นก็พลันมีสีหน้าเคร่งเครียด โดยที่น้ำเองก็ไม่รู้ เขาตอบกลับด้วยน้ำเสียงเข้มๆว่า ผมกลัวว่ามันจะไม่ได้มีแค่สัตว์นะสิครับ อะไร นี่คุณจะหมายความว่าที่นี่มีผีงั้นหรอ น้ำพูดออกมาพลางยิ้มเยาะ ให้กับความขี้ขลาดของชายชุดลายพรางคนนี้ แต่พุทธิชัยนั้นสีหน้ายังคงเคร่งขรึมอยู่ตามเดิม แล้วเขาก็พูดออกไปว่า ความตายครับ ที่นี่มีความตาย หมายความว่ายังไง ฉันไม่เข้าใจ พุทธิชัยอึกอักเล็กน้อย เขาเดินเข้ามาหาน้ำอีกนิด ก่อนจะนั่งลงบนโขดหิน สายตานั้นจับจ้องไปยังสายน้ำที่ตกลงมาจากยอดเขา อย่างไม่สามารถคาดเดาความรู้สึกได้ โดยปกติแล้วสถานที่แห่งนี้ก็เป็นป่า ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ สัตว์ต่างๆมากมาย แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือ สิ่งที่มองไม่เห็นอย่างวิญญาณเจ้าป่าเจ้าเขา ผีสางนางไม้ จ้องเอาชีวิตมนุษย์ผู้ต้อยต่ำที่พลัดหลงเข้ามาในเขตของพวกมัน เพื่อไปเป็นเครื่องเซ่นให้ป่าแห่งนี้อุดมสมบูรณ์อยู่ต่อได้ พุทธิชัยกล่าวจบแค่นั้น น้ำก็ขำลั่นออกมา เดี๋ยวนะ คุณหมายความว่าเจ้าป่าเจ้าเขากินคน ให้ป่ามันอยู่อุดมสมบูรณ์เนี่ยนะ บ้าไปแล้ว เฮอเจ้อ ก็แล้วแต่คุณ ผมแค่เล่าให้ฟังเฉยๆ แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ เดินขึ้นยอดน้ำตกต่อจากนี้ไปอีกไม่ไกล บริเวณนั้นจะเป็นพื้นที่โล่ง ปลอดสัตว์ได้บ้างเลยทีเดียว แต่ก็อันตรายมากๆ คุณจะไปกับผมไหม พุทธิชัยหันมาจ้องมองใบหน้าของน้ำอย่างจริงจัง นั่นทำให้เลือดนักผจญภัยอย่างเธอนั้นเดือดปุดๆ ใครจะหยามเรื่องใดก็ได้ แต่ถ้ามาหยามเรื่องในป่า เพราะคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วล่ะก็ น้ำพร้อมจะสู้ขาดใจ น้ำพยักหน้ารับ พร้อมยิ้มหยันให้ทหารหนุ่ม พุทธิชัยลุกขึ้นตัวตรง ก่อนจะเดินนำเพื่อไปเป็นไกด์นำทางสู่ยอดเขาต่อไป แสงอาทิตย์สีส้มแก่อาบผืนฟ้า และส่องผ่านเข้ามากระทบผืนน้ำให้ดูสวยงามระยิบระยับ จนเป็นภาพที่น้ำนั้นจำเป็นต้องยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูป พุทธิชัยเดินเข้ามาจับที่หัวไหล่น้ำและหมุนตัวให้หันหน้ามา นี่คุณจะทำอะไรน่ะ น้ำร้องลั่นเมื่อเห็นว่าพุทธิชัยนั้นจับเธอไม่ปล่อยและเหมือนจะบีบแรงขึ้นจนปวด พุทธิชัยนั้นมองน้ำด้วยสีหน้าเคร่งขรึมก่อนที่เขาจะปล่อยเธอแล้วยื่นกระดาษแผ่นหนึ่งให้น้ำได้อ่าน กฎในการอยู่ตั้งแคมป์ กฎข้อที่1ห้ามก่อกองไฟหลัง3 ทุ่มเป็นต้นไป หรือเสียงในป่าจะเงียบ แต่สามารถใช้ไฟฉายส่องสว่างขึ้นได้เพียงแค่บางคราวเท่านั้น แต่ให้จุดใต้ไฟเอาไว้เสมอ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กฎข้อที่2ในเวลากลางคืน หากคุณจะข้ามไปอีกฝั่งด้วยตัวคนเดียว ให้ผิวปาก1 ครั้ง และหากมีสัญญาณตอบรับคือเสียงผิวปากทั้งหมด2 ครั้ง ให้คุณสบายใจได้ นั่นคือเจ้าหน้าที่แต่หากมากกว่า2 ครั้ง ขอให้คุณกลับเข้าไปนอนโดยด่วน และภาวนาว่าอย่าให้ตาย กฎข้อที่3หากคุณดันเผลอหลุดเข้าไปในป่าอีกฝั่ง หรือตรงไหนก็ตาม ให้คุณเดินตามหาแสงไฟเอาไว้ แสงไฟที่จะพาไปสู่ทางออกนั้น เป็นแค่เพียงแสงสว่างริบหรี่เหมือนหิ่งห้อยเท่านั้น กฎข้อที่4หากคุณเห็นสิ่งที่ผิดปกติเกิดขึ้น หรือได้ยินเสียงเรียกจากใครทางด้านหลัง จงอย่าขานรับเป็นอันขาด กฎข้อที่5โปรดออกจากป่าก่อน 17 นาฬิกา น้ำพลิกดูนาฬิกาข้อมือก็พบว่า นี่เป็นเวลาประมาณ 17:30 น.น้ำหันกลับไปที่พุทธิชัย และเหมือนเขาจะรออยู่แล้ว จึงพูดว่า เทพยดาฟ้าดินที่ไหนก็ช่วยไม่ได้ ยกเว้นกระดาษแผ่นนั้น เพราะฉะนั้นห้ามหายอย่างเด็ดขาด พุทธิชัยกำชับหนักแน่น แต่ดูเหมือนว่าน้ำนั้นไม่อยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ เธอจึงได้แต่รับไว้ และปล่อยให้พุทธิชัยนั้นเดินลงจากยอดน้ำตกลงไปคนเดียว แสงอาทิตย์เริ่มอัสดงกลายเป็นรัตติกาลอันมืดสนิท เสียงของป่าเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนได้สัมผัสบรรยากาศของการตั้งแคมป์ น้ำเองก็ไม่ได้ใส่ใจกับกฎอะไรมากอยู่แล้ว จึงได้ทำการก่อกองไฟเอาไว้ ที่บริเวณหน้าเต็นท์ โดยที่เวลาในขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มเศษเข้าให้แล้ว เธอออกมาผิงไฟ พร้อมกับอาหารที่เตรียมพร้อมเอาไว้ พลางแหงนหน้าชมดวงดาวบนท้องฟ้าที่ระยิบระยับ ทันใดนั้นเอง ที่บริเวณด้านหน้า ซึ่งเป็นป่ารกทึบนั้น ก็มีเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังเคลื่อนไหวไปมา น้ำหันขวับไปตามสัญชาตญาณก็เห็นว่า ตอนนี้ไม่มีอะไรเสียแล้ว หรือว่าเธอจะตาฝาดไปเอง น้ำได้แต่ปลอบใจตนเองแล้วหันกลับมาที่เดิม แต่แล้ว มันก็เกิดขึ้นอีกรอบน้ำจึงลุกขึ้นและชะเง้อมองเข้าไปในป่า ก็เห็นแวบๆว่า มีดวงตาของอะไรบางอย่าง กำลังสะท้อนกับแสงไฟ และด้วยความสงสัย น้ำจึงถามออกไปว่า นั่นใครน่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำถามที่ไม่ได้อะไร แต่น้ำเองก็อยากจะมั่นใจว่า สิ่งที่เธอเห็นในขณะนี้นั้นเป็นคนไม่ใช่สัตว์ร้าย แต่ในจังหวะนั้นเอง แสงสะท้อนของดวงตาก็ปรากฏในความมืดมิด คราวนี้ไม่ใช่ตัวเดียวกลับมีดวงตานับสิบค่อยๆปรากฏขึ้นจนเต็มไปหมด น้ำสะดุ้งเฮือกพลางถอยหลังลงประมาณ3 ก้าว เมื่อเจ้าสิ่งนั้นมันค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามา พร้อมกับเสียงคำรามของสัตว์ร้ายประเภทเสือ น้ำไม่รอช้า รีบวิ่งออกจากตรงนั้นทันที นี่มันอะไรกันเนี่ย น้ำร้องลั่นเข้าไปในป่าอย่างไม่รู้ทิศ แต่เบื้องหลังนั้นยังคงได้ยินเสียงของเจ้าสิ่งนั้นวิ่งตามมา จนหยุดลง น้ำหยุดชะงัก พลางหลบเข้าต้นไม้ ก่อนจะชะเง้อออกมามองว่าสิ่งที่ตามมาจากอีกฝั่งนั้นคืออะไรกันแน่ แต่เมื่อสายตาทั้งสองได้เห็นภาพที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้ว มันทำให้เธอช็อกยิ่งกว่าเดิม เสือลายพาดกลอนนับ10ตัว รุมถึงฉีกเต็นท์จนแหลก กองไฟที่ยังคงติดอยู่คอยให้แสงสว่างสลัวสลัว พอให้เห็นภาพได้ไม่ชัดเจนนัก แต่ที่น่าขนลุกจนร่างกายนั้นชาวาบเลยก็คือ บริเวณหลังของเสือนับ10ตัวเหล่านั้น มีเงามนุษย์ ลักษณะโปร่งแสงขี่หลังมา และเหมือนพวกมัน พยายามคุยกันเหมือนจะหาเธอให้ได้ และทันใดนั้นเองเงามนุษย์ตนหนึ่งก็หันเข้ามาสบตาเธอ ทันใดนั้น เสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้น ช่วยด้วย น้ำกรีดร้องลั่นและวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต โดยมีเสียงของเสือคำราม และวิ่งตามมาติดๆน้ำไม่รู้ว่าควรทำอย่างไรดี จึงพยายามจะใช้พละกำลังของตนเองนั้น ปีนป่ายขึ้นต้นไม้ จนกระทั่งปีนขึ้นมาได้จนสำเร็จ น้ำกัดริมฝีปากเพื่อไม่ให้เสียงนั้นเล็ดลอดออกมาให้พวกมันหาเจอ ทันใดนั้น เบื้องล่างของต้นไม้ที่เธอปีนขึ้นมาหลบ ก็มีเสือและเงามนุษย์ที่ขี่หลังอยู่ เดินวนมาตรงบริเวณนี้ น้ำหยุดหายใจโดยอัตโนมัติ ดวงตาเบิกค้างอย่างไม่เชื่อสายตา เงามนุษย์ที่โปร่งแสงนั้น มันกำลังสั่งการให้เสือเดินไปจุดบริเวณที่มันสงสัยและอีกตัวก็เหมือนจะคุยด้วยกันอยู่ และไม่นานนักเมื่อพวกมันเห็นว่าหาไม่เจอ จึงเดินห่างออกไป น้ำถอนหายใจตัวโยนต่อเหตุการณ์ที่ยิ่งกว่าฝันร้าย เธอไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำ ว่ามันเป็นเรื่องจริง น้ำหยิบกระดาษกฎที่พุทธิชัยให้มา แล้วดูว่าเธอควรจะทำอย่างไรต่อไป โดยน้ำนั้นอ่านไปที่ข้อ2ซึ่งเขียนเอาไว้ว่า กฎข้อที่2ในเวลากลางคืน หากคุณจะข้ามไปอีกฝั่งด้วยตัวคนเดียว ให้ผิวปาก1ครั้ง และหากมีสัญญาณตอบรับ คือเสียงผิวปากทั้งหมด2ครั้ง ให้คุณสบายใจได้ นั่นคือเจ้าหน้าที่แต่หากมากกว่า2ครั้งขอให้คุณกลับเข้าไปนอนโดยด่วน และภาวนาว่าอย่าให้ตาย แล้วฉันจะกลับไปนอนได้ยังไงก็เต็นท์มันพังไปแล้ว น้ำสบถอย่างหัวเสีย พลางมองไปยังทิศที่ตัวเองตั้งแคมป์และนึกถึงภาพที่เสือผีพวกนั้นมันพังเต็นท์เธอจนไม่เหลือซาก ก่อนที่จะตัดสินใจนั่งอยู่บนคาคบ แล้วลองผิวปากดู เงียบ ไร้ซึ่งเสียงตอบรับ น้ำชักใจไม่ดี และกำลังจะผิวปากต่อ แต่แล้วเสียงผิวปากก็ดังขึ้น2 ครั้ง น้ำถอนหายใจอย่างโล่งอก ซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องเป็นพุทธิชัยที่อยู่แถวๆนี้แน่ๆ น้ำจึงไม่รอช้า รีบลงจากต้นไม้ เพื่อไปตามเสียงผิวปากที่ดังขึ้นเมื่อกี้ แต่ในจังหวะที่เท้าของเธอสัมผัสกับพื้นดิน เสียงหนึ่งก็ดังขึ้น จนทำให้เธอชาว่าไปทั้งตัว เมื่อมีเสียงผิวปากดังขึ้นอีกหนึ่งครั้ง นั่นหมายความว่า สิ่งที่ผิวปากตอบกลับมา มันไม่ใช่คน โอ้ช่วยด้วย น้ำร้องลั่นเมื่อเห็นว่ามีเสือตัวหนึ่งวิ่งเข้ามาหาเธอทันที น้ำวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต พยายามไม่เหลียวหลังกลับไปมองทางด้านหลัง แต่ดูเหมือนว่าเสียงฝีเท้านั้นจะมากขึ้นเรื่อยๆ โดยมีเสียงของเสือและเสียงของคนกำลังโห่ร้องอย่างโหยหวน ดังอยู่ข้างหลัง ชวนให้สยองเป็นที่สุด น้ำแทบจะสติแตก เธอวิ่งไม่คิดชีวิต ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงนี้คือที่ไหน รู้แค่ว่าต้องหาทางรอดออกไปจากตรงนี้ให้ได้ และวินาทีนั้นเองก็บังเกิดดวงไฟอยู่บริเวณเบื้องหน้า น้ำจึงจำได้ว่ากฎข้อที่3ได้เขียนเอาไว้ว่า หากเจอแสงไฟให้วิ่งไปหาแสงนั้น น้ำจึงวิ่งตามแบบไม่คิดชีวิต โดยพวกมันยังคงวิ่งไล่ตามอยู่เบื้องหลังมาติดๆ แต่แล้วจู่ๆเสียงของพวกมันก็ค่อยๆเบาลงจนหายไปในที่สุด น้ำยืนหอบเหนื่อยอยู่กลางป่า พลางมองกลับไปข้างหลังก็พบว่าเหล่าเสือผีสมิงพวกนั้นได้หายไปเสียแล้ว น้ำจึงค่อยเบาใจหน่อย แต่ยังสั่นกลัวไม่หาย เมื่อหันกลับมาอีกทีก็ยังคงเห็นแสงไฟที่ยังส่องสว่างอยู่ น้ำจึงเดินเข้าไป จนกระทั่งได้เห็นอะไรได้ชัดขึ้น ไฟที่ส่องสว่างนั้นมาจากกองไฟของใครบางคนที่ก่อทิ้งไว้ แม้ว่าน้ำนั้นจะยังไม่เห็นก็ตาม แต่เธอก็สันนิษฐานเอาไว้ว่า นั่นคงเป็นกองไฟของพุทธิชัยไม่ผิดแน่ เมื่อน้ำเข้าไปใกล้ ได้จนเกือบจะถึงแล้วนั้น จึงทำให้มองเห็นอะไรได้ชัดขึ้น กองไฟกองนั้น มีชายแก่ในชุดสีขาวกำลังนั่งอยู่ พร้อมใช้ไม้เสียบเนื้ออะไรบางอย่าง ก่อนที่จะนำไปย่างที่ไฟ ถึงแม้ว่าจะผิดจากที่คาด แต่น้ำก็อุ่นใจที่ว่า อย่างน้อยก็ยังมีคนอยู่ เธอจึงไม่รอช้า รีบเข้าไปขอความช่วยเหลือทันที ช่วยด้วยค่ะ ฉันโดนผีหลอก น้ำร้องละล่ำละลักพูดออกมาแปลกๆ นั่นทำให้ชายแก่ในชุดขาว เงยหน้ามามอง วินาทีนั้น น้ำถึงกับช็อก เมื่อใบหน้าของชายชราคนนั้น เหี่ยวย่นราวกับคนแก่อายุ100 ปี หรือเหมือนกับกระดาษที่ยับยุยี่ ดวงตาของเขานั้นแทบจะปิดสนิท เพราะหนังตาที่หย่อนลงมา แต่ว่ารอยยิ้มที่ฉีกกว้างนั้น กลับทำให้เห็นไรฟันที่ดำเหมือนกับถ่าน ชายแก่คนนั้นไม่พูดอะไร เขาผายมือให้น้ำนั่งลงตรงโขดหินที่อยู่อีกฝั่ง ถึงแม้ว่าน้ำจะตกใจอยู่บ้าง แต่เธอก็ยอมนั่งลงแต่โดยดี ผีอะไรเหรอนางหนู ใช่เสือที่มีคนขี่หลังใช่ไหม เสียงอันแหบพร่าของชายชราดังขึ้น น้ำอุทานลั่นด้วยความตกใจ เธอไม่คิดว่าชายแก่คนนี้จะเห็นเสือผีพวกนั้นด้วย ลุงรู้ได้ยังไงคะว่าหนูเจอไอ้เสือผีพวกนั้นน่ะ ชายแก่หัวเราะหึ่เหมือนเป็นเรื่องขำขัน พลางเอาเนื้อที่เสียบกับไม้ไปย่างกับไฟให้ส่งกลิ่นหอมฉุย จนน้ำเองต้องหันไปสนใจ รู้สิ ทำไมจะไม่รู้ ว่าแต่เนื้ออะไรคะ ทำไมถึงหอมจังเลยอะ น้ำลืมไปเสียสนิทเลยว่าจะต้องถามว่าเสือผีพวกนั้นคืออะไร แต่เพราะกลิ่นเนื้อที่หอมทำให้เธอรู้สึกหิว จนทำให้ลืมเรื่องพวกนั้นไปเสียสนิท ชายแก่หัวเราะกลับมาอีกรอบ พร้อมกับส่งไม้ที่ย่างเนื้อเสร็จแล้วให้กับน้ำ เธอจึงรับมาพร้อมกินทันที อร่อยมากๆเลยค่ะลุง นี่มันเนื้ออะไรคะเนี่ย นางหนู เคยได้ยินเรื่องนี้ไหม ว่าป่าจะมีเจ้าที่ หรือเจ้าป่าเจ้าเขาสิงสถิตอยู่ ไม่รู้ว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่อื่นนั้น จะทำยังไง แต่เจ้าป่าที่นี่ มักจะชอบกินคนเป็นอาหาร เพื่อให้มีกำลัง ในการปกป้องผืนป่าจากคนชั่ว และที่เอ็งกินเข้าไป มันก็คือ เนื้อคน น้ำสำลักออกมาทันทีเมื่อได้ยินแบบนั้น และยังไม่ทันจะตั้งสติดี เสียงคำรามของเสือก็ดังขึ้นต่อหน้า และรอบด้าน กลายเป็นว่าเมื่อน้ำเงยหน้าขึ้น ก็ต้องเบิกตาค้างและกรีดร้อง และชายแก่ที่นั่งอยู่ตรงหน้านั้น กลายร่างเป็นเสือลายพาดกลอนตัวใหญ่ และมีเงาโปร่งแสงของชายแก่ขี่หลังพลางหัวเราะลั่น ก่อนที่เสือตัวนั้น จะกระโจนใส่ร่างของเธอ ช่วยด้วย เสียงย่ำเท้าของใครบางคน เดินเข้ามาในช่วงรุ่งเช้า และเดินมายังบริเวณกองไฟของชายแก่เมื่อคืน นั่นไม่ใช่ใคร นอกจาก พุทธิชัยเจ้าหน้าที่หนุ่ม เมื่อเดินมาถึง เข้าถึงกับผิวปากหวืออย่างไม่เชื่อกับสิ่งที่เห็น เพราะร่างอันไร้วิญญาณของน้ำนั้น เละไม่เหลือชิ้นดี จากการฉีกกระชากของสัตว์ร้ายประเภทเสือ เขาเดินไปขุดหลุมฝังศพอย่างรู้หน้าที่ ก่อนจะเห็นว่า กระดาษกฎแผ่นนั้น ยังเหลือกฎอีก2ข้อ ที่ยังไม่เลือนหายไป นั่นคือ ข้อ 4 และ 5 สงสัยจะอยู่ไม่รอดถึงข้อ 4 น่าเสียดายจริงๆบอกแล้วให้ออกจากป่าก่อน 5 โมงเย็นก็ไม่เชื่อ แต่อย่างน้อย พื้นป่าแห่งนี้ ก็จะได้อุดมสมบูรณ์ต่อไป พูดจบ พุทธิชัยก็จัดแจงฝังร่างของน้ำต่อไป และเขา ก็กำลังรอคอยให้ใครสักคน ขึ้นมาตั้งแคมป์ที่นี่อีก ค่ะเพื่อนๆก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องแคมป์ผีมรณะนะคะเป็นยังไงบ้างคะน่ากลัวไหมคะก็เป็นเรื่องราวของน้ำนะคะที่ไปตั้งแคมป์ในป่าค่ะแต่ว่าป่าก็มีกฎนะคะดังนั้นเราก็ต้องรักษากฎค่ะไม่อย่างนั้นนะคะก็อาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นกับน้ำได้นะคะน่ากลัวมากๆเลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยถ้าใครชอบมากๆแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆมาฟังเรื่องสนุกๆด้วยนะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ